สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับออเดอร์นี้จะเป็นออเดอร์ที่2ครับน้องครับพี่อัยกำลังมองที่บริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับ แนวกรอบที่พี่อัยตีอยู่นะครับด้านบนเป็นแนวต้านนะครับด้านล่างเป็นแนวรับนะครับ เดี๋ยวจะรอดูที่แท่ง The Final นะครับพี่อัยเข้าออเดอร์ไปแล้ว1ออเดอร์นะครับก็ เสมอไปนะครับน่าเสียดายมากนะครับ เสมอแบบน่าชนะนะครับโดนวิสุดท้ายดีดขึ้นมาเสมอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าออเดอร์ที่2นะครับออเดอร์ที่2ของวัน กรอบนี้นะครับด้านบนเป็นบริเวณแนวต้านนะครับน้องสังเกต นะครับเป็นบริเวณแนวต้านส่วนด้านล่างเป็นบริเวณแนวต้านเดิมนะครับที่กราฟเพิ่งเบรกขึ้นไปนะครับ หลังแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final นะครับเดี๋ยวพี่อัยจะรอดูนะครับอยากได้ที่บริเวณแนวด้านล่างนี้เหมือนกันนะฮะอยากได้ที่แนวรับนี่เพราะว่าภาพรวมจริงๆแล้วนะครับประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมานี่กราฟขึ้นได้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วเบรกแนวนี้ขึ้นไปนะฮะ หลังแท่งนี้จะเป็น final นะครับพี่อัยอยากจะกดเข้าที่แนวรับตรงนี้นะครับ ยังไม่น่าจะผ่านแนวรับตรงนี้นะครับ มันเป็นบริเวณแนวต้านเดิมที่กราฟเบรกลงมานะครับเบรกขึ้นไปนะครับเป็นบริเวณแนวต้านเดิมที่กราฟเบรกขึ้นไป แล้วภาพรวมใหญ่จริงๆแล้วมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับน้องๆ พี่อัยกดเข้าออเดอร์ในแท่ง The Final ในออเดอร์ buy นะครับมาดูซิว่า ออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับ เป็นออเดอร์ที่2ของวันครับน้องๆครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับก็น่าจะ win ไปนะครับน้องๆดูตรงนี้นะครับ ดู time frame ที่1ชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับ time frame ที่1ชั่วโมงกราฟไต่ขึ้นไปได้ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับแข็งเลยทีเดียวนะครับภาพรวมใหญ่ๆก็เป็นขาขึ้นนะครับเห็นไหมครับพอเราขยับมาเป็น time frame 1นาทีเนี่ยนะครับเราก็ควรจะเทรดตามแนวโน้มของ time frame ใหญ่นะครับก็พี่อัยก็กดเข้าออเดอร์ buy ไปนะครับ สวยงามนะครับลากันที่1ออเดอร์ครับน้องครับเช้าวันจันทร์นะครับสวัสดีครับผม